ติดผ้าม่านคอนโดเลือกผ้ายังไงเลือกแบบม่านยังไงให้ได้ความทึบแสงที่มากขึ้นและราคายังอยู่ในโปรโมชั่นค่ะซึ่งถ้าพูดถึงผ้าม่านติดคอนโดทุกคนอาจจะนึกภาพแบบนี้ใช่ไหมคะก็คือจะมีประตูหนึ่งจุดและหน้าต่างหนึ่งจุดนะคะการทำแบบม่านทั่วๆไปก็คือหน้าต่างเราจะทำแบบแยกรางและประตูนะคะเราจะทำแบบเก็บข้างเดียวแต่ทำขึ้นมาสุดแค่ขอบประตูเท่านั้นนะคะเพราะว่าด้วยความจำกัดของเนื้อที่ต่างๆนานาเนาะแต่ถ้าสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการความทึบแสงมากๆอย่างเช่นห้องนี้เลยค่ะห้องนี้นะคะลูกค้าต้องการถึงความทึบแสงมากๆหวานเลยแนะนำเป็นแบบม่านจีบนั่นเองนะคะข้อดีของการทำม่านจีบก็คือเวลาเราทำขึ้นสุดฝ้าเนี่ยตัวม่านจีบนะคะจะไปบังรางและขึ้นสุดฝ้าจะค่อนข้างจะเก็บแสงได้ดีมากๆนะคะส่วนสีผ้านะคะสีผ้าเนี่ยก็แนะนำเป็นโทนสีเข้มขึ้นนะคะเพราะว่าการที่เราเลือกผ้าโทนสีเข้มขึ้นเนี่ยมันจะให้ความทึบแสงได้มากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเราเลือกเป็นโทนสีอ่อนเนี่ยความทึบแสงอาจจะอยู่แค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเลือกสีเข้มแบบนี้นะคะความทึบแสงเนี่ยจะ เก้าสิบ บวกบวกขึ้นไปเลยนะคะส่วนของเนื้อผ้าเนี่ยตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นแบบผ้าไหมเกาหลีนั่นเองนะคะผ้าไหมเกาหลีเนี่ยเขาก็จะมีความกึ่งเงากึ่งด้านเนาะเนื้อผ้าเขาก็จะค่อนข้างสวยและเนื้อผ้าแน่นมากๆค่ะและตอนนี้ก็คือเป็นตอนกลางวันนะคะตอนเกือบเที่ยงแล้วนะคะแสงก็คือแทบไม่ลอดเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้มาดูอีกหนึ่งชุดนะคะแล้วจะปิดม่านให้ดูค่ะว่ามีแสงลอดไหมอีกหนึ่งชุดนะคะก็คือชุดตรงนี้ที่หวานบอกไว้เลยนะคะเมื่อกี้ถ้าเป็นคอนโดทั่วๆไปหรือว่าที่อื่นนะคะเขาก็จะทำมาแค่สุดตรงนี้ด้วยความจำกัดว่าผ้าม่านเนี่ยมันจะสุดแค่ขอบตรงนี้ซึ่งตรงนี้จะมีพื้นที่น้อยมากๆเนาะการที่เราติดผ้าม่านนะคะแค่มาสุดขอบตรงนี้นะคะแสงมันก็จะลอดด้านข้างออกมาเยอะเลยค่ะเพราะว่าด้วยความที่เป็นผ้าม่านสองชั้นเนี่ยด้านข้างเนี่ยแสงเขาจะค่อนข้างลอดนิดนึงนะคะชุดนี้หวานแนะนำลูกค้าให้ทำเป็นแบบรางโค้งเลยนะคะเพราะว่าการที่เราทำรางโค้งมาเก็บข้างนี้นะคะจะทำให้เราเก็บแสงได้ดียิ่งขึ้นซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยผ้าม่านนะคะเวลาเราทำสองชั้นเนี่ยอย่างที่บอกเนาะว่ามันก็จะมีช่องนะคะทำให้แสงมันลอดขึ้นมาแล้วโดยปกติแล้วคือคอนโดเนี่ยเตียงก็จะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะเวลาเรานอนเนี่ยแน่นอนนะคะเวลาเรานอนอยากจะนอนตื่นสายสักนิดนึงแสงก็จะลอดแยงตามากๆเลยนะคะก็เลยแนะนำให้ลูกค้าทำแบบนี้เพื่อที่ว่าเวลาเราปิดแล้วนะคะมันก็จะค่อนข้างเก็บแสงได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็เวลานอนเนี่ยแสงจะไม่แยงตานะคะเดี๋ยวจะลองปิดไฟให้ดูนะคะว่าตอนนี้ช่วงกลางวันเนี่ยแสงจะลอดแค่ไหนนะคะรอแป๊บนึงค่ะ อุ้ยเปิด <laughs> เปิดจ้ะโอ้นี่นี่คือการปิดไฟแล้วนะคะปิดไฟแล้วแต่แสงที่ลอดด้านนี้ก็คืออย่างที่บอกเลยนะคะมันก็จะเป็นแบบเหมือนเราสุดผ้าม่านแล้วนะคะอันนี้ก็คือแสงก็จะลอดประมาณนี้ นี่คือความทึบแสงของกลางวันนะคะซึ่งสลัวสลัวมากๆเหรียญร่วงยังหาไม่เจอเลยค่ะทุกคนตอนนี้ไม่รู้ในกล้องเห็นชัดเจนไหมแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วตอนนี้ก็คือแบบเหรียญร่วงก็คือหาไม่เจอแล้วนะคะเปิดไฟดีกว่า อ่ะตอนนี้ก็คือเปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือความทึบแสงระดับนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบความทึบแสงก็แจ้งได้เลยนะคะ ว่าต้องการผ้าที่มันช่วยให้ทึบแสงมากยิ่งขึ้น แต่อยู่ในโปรโมชั่นนะคะก็คือลูกค้าก็จะไม่ต้องเพิ่ม budget ขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งจริงๆประมาณนี้หวานว่านอนดีแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เหรียญร่วงก็คือหาไม่เจอแล้วนะคะ ทุกคนเนาะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคอนโดเนาะส่วนเนื้อผ้าโทนสีผ้าจริงๆ เรามีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าร้านมะลิดีไซน์เนี่ยจะมีผ้าให้เลือกน้อยนะคะ ผ้าเนี่ยมีเยอะมากมีประมาณ ยี่สิบสามสิบ เล่มเลยขนกันนี่แบบว่ารถนี่แอ่นเลยนะคะ จนแบบว่าคนไปวัดงานเนี่ยบอกว่าต้องออกเป็นรถหกล้อแล้วนะคะ เพราะว่าขนแคตตาล็อกไม่หมดเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าผ้ามีน้อยนะคะ ผ้าของเรามีเยอะมากๆค่ะ และถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถส่งขนาดนะคะ กว้างสูงหน่วยเป็นเซนหรือเป็นเมตรก็ได้ค่ะ มาให้เราประเมินราคาก่อนได้เลยนะคะ ถ้าประเมินราคาเรียบร้อยแล้วสนใจก็สามารถแจ้งวันนะคะ ลงคิวนัดไปวัดออกแบบ แล้วก็ติดตั้งสวยๆกันแบบนี้เลยค่ะ